ยำรวม AI อีกสคริปต์แล้วกันนะครับ ก็หาทำหาใช้นะหาเรื่องเอา AI มาช่วยในการทำ Sticker Line นะครับอ่าตอนนี้ก็ทำเป็น Sticker Line ออกมาก็เนี่ยครับ อ่าพวกนี้ก็คือตัว Sticker Line เนาะที่ผมทำออกมา อ่าประมาณนี้มีการตัวรูปภาพเนี่ยสร้างจาก AI นะครับให้ AI generate เป็น AI อ่า image generator นะครับ ในส่วนของ AI image generator เนี่ยตัวไหนดีเนี่ยผมมีทำคลิปไปแล้วที่บอกว่าเปรียบเทียบประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองย้อนดูได้นะครับ แต่นี้เนี่ยผมใช้ตัวหนึ่งที่เน้นในการ วาดภาพที่ออกมาเป็น Sticker Line เป็นแนวการ์ตูนกันแล้วกัน ในส่วนของตัว AI ตัวนี้นะครับ ก็ก่อนจะมาลงในตัว Sticker Line เนี่ยก็คือต้องมีการ เอาภาพเนี่ยมาตัด background แล้วก็ใส่ข้อความก่อนนะ ซึ่งอันนี้ทำใน Canva นะครับ Canva ก็คือทำการเอามาลงแล้วตัด background แล้วก็ใส่ข้อความ ก็อันนี้เนี่ยแนะนำแบบเล็กๆให้ดู อันนี้คือในส่วนของ Canva แล้วคราวนี้ภาพตัวนี้มาจากไหนนะครับ อันนี้มาจากตัว AI Image Generator ที่ชื่อว่าอ่า gencraft นะครับ gencraft ก็คือเราก็เอาข้อความเอา prompt ใส่ลงไป แล้วก็กด generate ก็จะออกมาเป็นภาพนี้นะครับ แล้วเราก็เซฟมาใช้เลยอ่าอันนี้ก็คือภาพจาก gencraft นะคราวนี้ซึ่งการ generate เนี่ยก็จะใช้ prompt นะครับ การ prompt ก็ง่ายๆนะครับ prompt ผมก็ทำในนี้เลยครับทำในตัว อ่า แปลภาษานะก็คือใช้ใช้พิมพ์ภาษาไทยแหละแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ทำงาน อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูวิธีการกันแล้วกันเนาะ อ่ะวิธีการแรกนะครับ เราก็วิธีที่หนึ่งนะครับ เราก็เริ่มจากตัวแปลภาษาก่อนนะ เราก็เขียนเลยว่าเราอยากได้อะไรนะ ผมอยากได้เป็นตัวควายนะ buffalo ควายสีน้ำเงินนะ ตัวอ้วนนะ มีเข่าสีแดงนะครับตามนี้เนาะเข่าสีแดงแต่บางอันก็ไม่ไม่ได้แดงนะ แล้วก็ใส่รองเท้าท่าทางกระโดดเหมือนคนเนี่ยแล้วก็ใส่ข้อความนี้ไปเลย แล้วเราก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็ copy มา อันนี้ก็เป็นการ prompt ง่ายๆนะครับ จริงแล้วอันนี้เป็น prompt แบบง่ายๆทั่วไปก็คือเขียนทั่วไปว่าอยากได้อะไร นะก็กด copy ไป จากนั้นก็มาใส่ตรงนี้ครับ ก็เข้า gencraft นะครับ gencraft เข้ามาก็วางลงไปในช่องนี้ นะช่องที่เขาให้เราใส่ prompt นะแล้วก็กด generate ก็จะ generate ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะแนะนำทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ผม copy ก่อนพอได้แล้วนะนี่สมมุติผมได้แล้วนะครับ ผมก็ดาวน์โหลด ก็ขออนุญาตดาวน์โหลดอ่ะใส่ในคอมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยไปแก้ อ่าลองอีกสักอันหนึ่งนะครับ สมมุติเมื่ออันนี้กระโดดดีใจใช่ไหมอันนี้เราเราก็จะเปลี่ยนท่าทางเนาะท่าทางเหมือนคนก็จะบอกว่า อ่าลองลองเปลี่ยนเป็นเสียใจแล้วกัน เสียใจ มือเสียใจมือปิดหน้า อยากได้ความแตกต่างนิดหนึ่งอ่ะลอง copy ไป นะฮะอย่างแรกนะครับ step ที่หนึ่งก็คือ หา prompt ก่อนเนาะคุณก็คิดเลยว่าคุณอยากได้อะไรก็พิมพ์ได้ prompt ภาษาอังกฤษมาก็ copy นะครับ step ที่สองก็ไปที่ gencraft นะครับ gencraft นะแล้วก็วางลงไป นะวางลงไปในช่องที่เขาให้เราใส่ prompt นะครับ อ่าเดี๋ยว gencraft นี่ผมตั้งหลักใหม่ก็ได้เนี่ยถ้าตั้งหลักใหม่จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับนะ gencraft dot com นะครับ แล้วก็วางลงไปในช่อง detail เนาะช่อง prompt ก็วางแล้วก็กดเลยนะครับ generate เลือกเป็นการ์ตูนนะครับ สไตล์เลือกเป็นการ์ตูนเนาะแล้วกด generate อ่ะอันนี้ step ที่สองนะครับอ่ะรอสักครู่ อันนี้บางที prompt เดียวกันแล้วลอง gen ใหม่เรื่อยๆ บางทีอาจจะออกมาต่างกันได้นะครับ มันก็จะมีความต่างกันอยู่อ่าอันนี้ gencraft โอเค ประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้ได้ภาพนี้อันเดียว อ่ะ ก็ดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดไป อันนี้มือกุมหน้ารู้สึกเขาทำไม่ได้เนาะแต่ว่าก็จะเป็นอาการเสียใจประมาณนี้ ดาวน์โหลด อ่ะ step สองนะครับ ก็ดาวน์โหลดลงเครื่องก่อน ต่อไปนะครับอ่า step สามนะครับ ก็ไปที่ Canva เพราะเราต้องไปทำนะ เพราะว่าเราจะทำตัวโปสเตอร์ตรงนี้ครับ มันจะมีไอไอตัวที่ทำ Sticker นะครับ Sticker เขาจะมีข้อกำหนดอยู่นะครับ ก็ไปถ้า Sticker Line เนี่ยทุกท่านก็เข้าตัว Line Creator เนาะสมัครเข้าธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียนแล้วก็ทำการลงทะเบียนเป็น Sticker ตั้งชื่อนะครับ เลือกเป็น Sticker แล้วก็ใส่ชื่อไปนะชื่อภาษาให้แนะนำให้เป็นสองภาษานะครับ ก็คือภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เราก็ตอนแรกเราใส่ภาษาอังกฤษก่อนจากนั้นเราก็เลือกภาษาไทยแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แต่ว่าที่เราจะต้องเตรียมเนี่ย เราจะเตรียมทั้งหมดสิบรูปนะครับ เราไปดูตรงคำคำแนะแนวก็ได้นะครับคำแนะแนวในการทำ Sticker ตรงนี้นะ ไปกดดูแนะแนวในการทำ Sticker ก็ได้นะครับสำหรับการเข้า Sticker Line อะไรพวกนี้นะครับ ผมนี่น่าจะมีคลิปการทำ Sticker Line อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวย้อนไปดูได้นะ แต่ว่าก็เข้ามา ก็จริงมาลงทะเบียนอะไรธรรมดานะครับ พอเข้ามาเสร็จอันนี้ข้อข้อกำหนดนะครับ ก็คือจะต้องมีหนึ่งรูปที่เป็นภาพหลัก แล้วก็ภาพที่เป็นภาพภาพย่อยแปดรูปนะครับ ภาพที่เป็นภาพ action หลัก แล้วก็ภาพที่เป็นหน้าห้องแชทอ่ะอันนี้ผมทำไปแล้วนะครับอ่ะขอย้อนให้ดู ก็จะมีภาพหลักนะครับแปดภาพนะแล้วก็ภาพที่เป็นภาพแท็บแล้วก็ภาพที่เป็น main นะครับ ก็คือเราก็ทำใน Canva นะครับ เป็นภาพหลัก แต่คราวนี้ที่ผมยังขาดอยู่ก็คือภาพ main นะครับ ภาพ main ก็คือต้องดูขนาดนะครับสองร้อยสี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบถ้าเป็นภาพหลักจะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบคูณสามร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้เราต้องกำหนดค่าตั้งแต่ Canva เลยนะครับ ก็คือใน Canva กลับมา step สามเนาะหลังจากที่เราได้ gener ได้ prompt แล้วนะครับ generate ได้รูปแล้ว step สามคือเรามาทำใน Canva อันนี้เราต้องกดสร้างดีไซน์นะครับ สร้างดีไซน์แล้วก็เลือกเป็นกำหนดเองนะครับกำหนดเองก็คือตามที่เราจะต้องตั้งอ่าเราก็ต้องไปอ่านรายละเอียดของ Sticker Line มันจะมีสามขนาดนะครับ ก็คือขนาดทั่วไปก็สามเจ็ดศูนย์ซึ่งนี้ผมทำไปละ แล้วก็ขนาดเล็กๆที่เป็นแท็บอ่าเก้าสิบหกคูณเจ็ดสิบสี่นะครับ แล้วก็ขนาดที่เป็นสี่ร้อยยี่สิบอ่าสี่ร้อย สองร้อยสี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบอันนี้ผมยังไม่ได้ทำงั้นผมก็ทำแล้วแล้วกันเนาะ ก็สองร้อยสี่สิบนะฮะคูณสองร้อยสี่สิบ การใช้งาน Canva เบื้องต้นผมก็มีทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ไปดูได้ อันนี้ step สาม ก็กดสร้างดีไซน์ใหม่ นะครับ เข้ามาเรียบร้อย คราวนี้ background เนี่ยให้เราใส่ background เป็นสีอะไรไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนเรา save มันจะเป็น background โปร่งใสนะ เราใส่ไว้เพื่อที่เรารูปมาปุ๊บเราจะได้ตัด background จะได้เห็นว่า background มันทะลุจริงไหม อ่ะ step สามเข้า Canva ครับ กดสร้างดีไซน์กำหนดค่าดีไซน์ใหม่ตามที่เราดูจากคำแนะนำใน Line นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ อันนี้ตั้งตั้งชื่อว่า Line ก่อนก็ได้ อ่า main อันนี้เป็นภาพ main ของ Line นะครับ จากนั้นเราก็ไปอัปโหลดครับ อัปโหลดตัวที่เรา ตัวที่เราอ่า ได้ดาวน์โหลดไว้นะครับ ดาวน์โหลดไว้จาก step สองซึ่งมันจะอยู่ห้องดาวน์โหลดนะ อัปโหลดมาทั้งสองรูปเลยก็ได้ นะครับ สร้างตามขนาดในการใช้งาน Canva คือสร้างตามขนาดที่เขากำหนด เนาะแล้วก็ไปที่อัปโหลดอัปโหลดรูปมา อ่าแล้วก็เอารูปที่เราอัปโหลดเนี่ยมาใส่ นะครับใส่เสร็จก็ทำการ แก้ไขคือลบ background นะมันต้องเป็น background โปร่งใส ใน Canva มันก็จะมีอ่า พอเราอัปโหลดเสร็จวางรูปเสร็จก็คลิกที่รูปนะครับ แล้วก็กดที่ตกแต่งภาพ ก็จะมีฟังก์ชัน background remove นะครับ ก็คือสามารถลบ background ได้เลย อ่าอันนี้ในตัว Canva นะจะสามารถมีฟังก์ชันในการลบ background ได้เลย อ่ะก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ สร้างโดยกำหนดขนาดตามที่กำหนดนะครับ แล้วก็อัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์เข้ามา แล้วก็วาง จากนั้นก็กดตกแต่งภาพ แล้วก็ background remove นะ background remove ก็จะลบ background ออก แต่คราวนี้บางทีถ้าเป็นท่าทางเงี้ยมันยังไม่สื่อนะ คืออันนี้ที่ผมส่งไปใน Line เนี่ยมันจะไม่ผ่านเพราะว่ามันก็จะมีคำปฏิเสธมานะครับ ไม่ผ่านเพราะว่า ภาพนี้มันยังไม่สื่อความหมาย อันนี้ผมกดให้ดู เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเนี่ยครับ ภาพนี้ไม่สื่อ นะถ้าแปลเป็นไทยก็คือมันไม่สามารถใช้ในการสื่อความหมายได้ โอเค อันนี้ก็ อันนี้ผมลบไป ดังนั้นผมต้องเอาข้อความมาใส่นะครับ ต้องสร้างข้อความขึ้นมานะงั้นใน Canva ก็คือ กำหนดขนาดให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปมาใส่นะ แล้วก็ทำการลบ background ทิ้งไม่ให้มี background นะครับ แล้วก็ทำการวางองค์ประกอบที่เป็นข้อความนะครับ เราก็เลือกข้อความ ผมใช้แบบสำเร็จที่ อันนี้ผมใส่เป็นชื่อแล้วกัน อันนี้ผมชื่อว่าเขาแดงนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นการแนะนำตัวดีกว่า เราชื่อเขาแดง โอเคครับ ก็จากนั้นนะครับใน step ของ Canva ก็ กำหนดขนาดใช่ไหมวางรูปตัด background นะครับ แล้วก็ อัปโหลดรูป แล้วก็วางรูปตัด background แล้วก็ใส่ข้อความ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดออกไปนะครับ ก็กดดาวน์โหลด ก็ต้องเลือกเป็นเป็น background โปร่งใสนะ อันนี้สำคัญอย่าลืมนะ เลือกเป็น background โปร่งใสนะครับ เพราะพอไปลงในใน Line แล้วมันต้องเป็น background โปร่งใสเนาะ ก็กดดาวน์โหลดไป นะครับ เป็น background โปร่งใส โอเค นะครับ เรียบร้อย ประมาณนี้ อ่ะเราได้ background โปร่งใสเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ประมาณนี้ Canva จากนั้นก็ไปที่ Line นะครับ ก็เข้า Line Creator เดี๋ยวใครไม่เข้า Line Creator เป็นเดี๋ยวลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เข้า Line Creator จากนั้นก็ มากดลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ทำการเลือกเป็น Sticker นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตามนี้เลยไล่รายละเอียดไป อันไหนที่เราถ้าเราทำครั้งแรกๆเราก็ติ๊กว่ายังไม่เข้าร่วมก็ได้นะครับ บางอย่างเราก็ยังไม่ต้องเข้าร่วมก็ได้ ไม่ต้องเข้าร่วมแคมเปญเงี้ย มันจะไม่ต้องเซตค่าเยอะมาก ยังไม่ต้องเข้าร่วมนะก็ติ๊กมานะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ พอเราพอเราลงทะเบียนเสร็จนะ มันก็จะมีหน้าให้เราสามารถเข้าไป จะอัปโหลดรูป Sticker ของเรานะครับ ก็เข้าไปแล้วก็กดแก้ไขนะครับ อ่ะกดแก้ไข นะแล้วเราก็เลือกว่า Sticker ของเราเนี่ยจะ มันอย่างที่บอกครับจะมีรูป main หนึ่งรูปแท็บหนึ่งรูป แล้วก็ที่เหลือก็เป็นภาพ แปดรูปแปดอ่าแปดอันย่อยนะครับ อ่าเราก็กดอัปโหลดนะอัปโหลดตัวที่เป็น ที่เราทำใส่เข้ามา ตรงนี้นะครับมันจะมีให้เราดูว่าพื้นหลังโปร่งใสจริงไหมก็กดเช็คดูนิดนึงนะครับ ว่ามันโปร่งใสจริงหรือไม่นะเพราะบางครั้งถ้าพื้นหลังไม่โปร่งใสเขาก็จะไม่ให้รูปนี้ผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็เช็คดูได้ โอเค แค่นี้นะครับ แล้วก็พอเราใส่รูปใส่อะไรเสร็จแล้วปุ๊บนะเราก็สามารถกดเหมือนคล้ายๆกับ มันจะไม่มีบันทึกนะครับ กดย้อนกลับนะแล้วก็กดส่ง นะกดส่งคำขอได้เลย เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเขามีอะไรตรงไหนติดเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธมาเขาจะแจ้งมาเป็นข้อความแจ้งเตือนนะครับ เราก็ไปอ่าน ว่าบางทีอาจจะกรอกข้อมูลไม่ครบนะครับ หรือว่ารูปเนี่ยอย่างรอบแรกผมก็รูปมันไม่สื่อเพราะผมลืมใส่ข้อความนะครับ อัปโหลดผิดก็ อย่างที่สองก็รูปนี้ถ้าอันไหนไม่สื่อเขาก็จะส่งมา แล้วก็เราก็เอาตรงนี้ไปแปลไปอ่านดูนะครับ โอเค แค่นี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็อันนี้คือไอเดียของการทำ Sticker Line นะและด้วย ตัว เอา AI มาช่วยนะครับ นะเสร็จแล้วเราก็ เอามาอัปโหลด เอามาแต่งเนาะ นะทำเอา AI อ่าเอาตัว เขียน prompt นะครับ ใช้ตัวแปลภาษาธรรมดาเขียน prompt ว่าเราอยากได้ภาพอะไร อ่ะทวนทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกัน เมื่อกี้ดีใจร้องไห้ใช่ไหมผมเอาเป็นวิ่งแล้วกันลองดูนะ วิ่ง นะครับ วิ่งอ่าตะโกน ตกใจอะไรประมาณนี้ นะครับ เราก็คือพยายามใส่เพราะว่า Sticker Line ต้องพยายามใส่ action ต่างๆเข้าไปนะครับ แต่ main หลักตัวเหมือนเดิม character เหมือนเดิม เพียงแต่เราเติม action เข้าไป อ่าผมเติมวิ่งตะโกนตกใจเข้าไปแล้วก็มาใส่ ก็เอามาใส่ใน อ่า gencraft เหมือนเดิมนะครับ step สองคือ gencraft ก็วาง นะแล้วก็เลือกเป็นการ์ตูนนะ แล้วก็ generate นะครับ step สองก็มาทำที่ gencraft เลือกเป็นการ์ตูนแล้วก็ generate อันนี้อย่าลืมเลือกสไตล์การ์ตูนนะครับ ถ้าไม่เลือกการ์ตูนอาจจะเป็นภาพ เป็นภาพตกแต่งภาพแบบอื่นไปแต่มันจะไปตัด background ไม่ได้ เอาบางท่านจะเติมคำว่า background ไปก็ได้นะเป็น background สีขาวอะไรเงี้ยครับ มันจะได้แบบเอาไปแล้วไปตัด background ได้เลย อ่ะในประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดลงไป ก็ดาวน์โหลดลงไปในเครื่องเราก็ไปเช็คดูได้ โอเค step สองนะ step สามนะครับ เอาไปทำใน Canva นะครับ คราวนี้การทำ Canva เนี่ย เราจะทำภาพอันไหนเนี่ย เราก็ต้องไปดูขนาดภาพก่อนนะครับ ก็คืออาจจะต้องไปดูในใน Sticker Line แล้วก็ไป cap นิดนึงว่า Sticker Line เนี่ย มันจะต้องทำอ่า เขาจะมีการแนะแนวอยู่เนาะ แนะแนวในการทำ Sticker นะทั้งหมด สิบ รูปนะครับ มีรูปที่เป็นตัวรูปหลักนะรูปที่เป็น main หลัก สองร้อยสี่สิบ หนึ่งรูป สามร้อยเจ็ดสิบคูณสามร้อยยี่สิบ อันนี้เราเริ่มที่ แปด รูปนะครับ สูงสุด สี่สิบ รูปก็คือขึ้นว่าเราจะทำ Sticker เซตเล็กเซตใหญ่ แล้วก็รูปที่เป็นรูปแถบเล็กๆนะเก้า เก้าสิบหกแล้วคูณสี่ร้อยอ่าคูณเจ็ดสิบสี่ อีกหนึ่งรูป นะที่ Canva เราก็กดนะ ถ้าถ้าเป็นในกรณีที่เป็นเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบคูณสามร้อยยี่สิบ อันนี้เราทำไฟล์เดียวแล้วก็ เพิ่มเป็นหลายๆรูปหลายๆเพจไปได้เลยใน Canva นะเราไม่ต้องทำไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ แต่ถ้าขนาดรูปต่างกันเนี่ยเราจะต้องสร้างใหม่ก็คือ อ่ากดสร้างดีไซน์เนาะแล้วก็กำหนดขนาดรูปอันนี้ที่ Canva นะครับ ก็ขั้นตอนใน Canva ก็คือกำหนดขนาดแล้วก็อัปโหลดนะอัปโหลดรูปภาพที่เราได้มาใส่เข้ามานะครับอัปโหลดเข้ามา ปึ๊บ นะครับอันนี้เล่นๆนะครับทวนเล่นๆอัปโหลดเข้ามาแล้วก็เอาภาพนี้วางลงไป นะครับ เอาภาพวางลงไปแล้วก็ตกแต่งภาพ remove background นะครับ remove background นะครับ ให้ background มันหายไปนะครับ remove background แล้วก็ใส่ข้อความนะครับ ก็ใส่ข้อความ แล้วก็เอาข้อความมาใส่นะครับ เสร็จแล้ว พอเราใส่ข้อความเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการแชร์ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเป็นแบบว่า background โปร่งใสนะครับ ดาวน์โหลดเป็น background โปร่งใส ก็กดดาวน์โหลดไป อ่ะ อันนี้ก็เป็น step ที่สามใน Canva นะครับนะมันก็จะพอกดดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะเป็น background โปร่งใส step ที่สี่ก็เข้าตัว Line Creator นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ทุกอันเลยเนาะ เข้าตัว Line Creator ปุ๊บนะครับ แล้วก็มาลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน อ่า ลงทะเบียนเป็น Sticker นะครับ ใส่รายละเอียดต่างๆ ก็ค่อยๆไล่ใส่ไป อันไหนไม่ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องเข้าร่วมไม่ต้องใส่นะครับ ก็ค่อยๆใส่ไปนะใส่ไปเสร็จแล้วพอกดกดบันทึกปุ๊บเขาก็จะให้มาเรามาตั้งหลักที่การจัดการผลงานนะครับ การจัดการผลงานก็คือให้เราคลิกเข้าไปในตัวที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็ไปที่รูป Sticker แล้วเราก็สามารถอัปโหลดนะครับ ก็กดแก้ไขก่อนนะ พอเข้ามาใน Sticker ปุ๊บเราก็กดแก้ไข กดแก้ไขเสร็จแล้วก็อัปโหลดรูปต่างๆ ลงไปที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ต้องลองทำดูนะครับ ขั้นตอนนี้อันนี้ขั้นตอนที่สี่นะครับ พออัปโหลดรูปต่างๆ เสร็จปุ๊บก็ส่งคำขอก็กดไปเลยคำขออ่าก็กดส่งคำขอไป แล้วก็รอลุ้นนะครับวันหลังก็เข้ามาดูแล้วกันเขาก็จะบอกว่าผ่านไม่ผ่านยังไงประมาณนั้น แต่แก้ไขจะอะไรก็คือให้กดที่คำว่าการจัดการผลงานนะครับ การจัดการผลงานก็คือจะแก้ไขงานเดิมที่เราทำแต่ถ้าจะสร้างใหม่ก็คือลงทะเบียนใหม่ ลงทะเบียนใหม่ก็คือสร้าง Sticker ลายใหม่นะครับ จะแก้ไขก็การจัดการผลงาน ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นยำไอเดียนิดนึงในการเอาตัว AI Image Generator นะครับ มาใช้ในการออกแบบ Sticker Line นะฮะแล้วก็เอามาตกแต่งด้วย Canva นะครับ ใช้โปรแกรม Canva เพราะมันลบสามารถลบ background ลบนู่นนี่นั่นได้ แล้วก็ใส่ข้อความได้ง่ายขึ้น แล้วก็เซฟเป็น background โปร่งใสได้ แล้วก็เอามาลงใน Sticker Line นะครับ โอเคก็ไปลองเล่นดูนะครับก็ถ้าชอบกดไลค์นะใช่นะกดแชร์นะครับ ก็ถูกใจก็กด subscribe ไว้นะถ้ามียำไอเดียกับ AI อะไรต่างๆอีกก็เดี๋ยวมาทำให้ดูต่อในครั้งถัดไปนะครับ